ว้าวแดดดี้กินเด็ก เพิ่งจะรู้นะเนี่ย หนุ่มสันติสุข อายุห่างจากเมียรักตั้ง10 ปี แถมพ่อตาไม่ปลื้มเพราะเป็นนักแสดง พระเอกตลอดกาล หนุ่มสันติสุข พรหมศิริ ควงภรรยาคนสวย ตาลนิชการ และลูกๆทั้ง3คน มาเปิดตัวบ้านใหม่มูลค่ากว่า 35 ล้านบาท พร้อมย้อนเล่าเส้นทางรักกับภรรยาที่เหมือนกับในละคร คุณพ่อฝ่ายหญิงไม่ชอบหน้าเพราะเป็นดารากลัวจะมาหลอกลูกสาว แล้วจุดไหนที่ทำให้พี่หนุ่มเลิกเที่ยวผับ เลิกบุหรี่ทุกประเด็นผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ บ้านหลังนี้สร้างนานมากกี่ปี พี่หนุ่ม เริ่มสร้างตั้งแต่ปลายปี 58 เกือบ 4 ปี งบประมาณบานไหม พี่หนุ่ม 30 กว่ายังไม่รวมตกแต่ง เริ่มต้นความรักตอนนั้นเจอกันที่กองถ่าย พี่หนุ่ม ตอนนั้นถ่ายละครตาลเขามาเป็นเอ็กซ์ตร้าแต่งชุดนักศึกษามา ชอบเขาตรงไหนแสดงว่าเขาต้องมีความต่างจากคนอื่น พี่หนุ่ม แรกๆเขาเป็นคนขาวๆหน่อยดูสูงๆก็เจอตามนิสัยเราตอนนั้นเห็นแล้วชอบไปหยอดหยอดไปเด็กๆเขาหยอดเรายังไง พี่ตาล เขาให้คนมาหยอดเขาไม่ได้หยอดเองให้มาขอเบอร์ พี่หนุ่ม แต่ก่อนมีสมุนไม่ทำงานเอง พี่ตาล เขาถามว่ามีเบอร์ไหมเผื่อมีงานจะได้ติดต่อไป เราก็ไม่ได้คิดอะไรคนในกองถ่าย ก็ให้ไป แต่หลังๆแกโทรมา ตอนนั้นพี่หนุ่มเขาสุดยอดนะ แล้วเขาโทรหาเราโมเมนต์นั้นคือยังไง พี่ตาล เฮ้ย พระเอกโทรมาแต่เรารู้กิตติศัพท์เขาว่าเป็นยังไง เขาโทรมาแล้วเราก็คุยเพื่อไม่ให้เขาเสียใจ ก็คิดว่าคุยไปเรื่อยๆก่อนดูว่ายังไง เป็นคนดีรักเดียวใจเดียว พี่ตาล ไม่นะ ตอนนั้นไม่ แต่หลังจากนั้นไม่ได้เจอกัน แต่บังเอิญมีพรหมลิขิตทำให้ได้เจอกันแบบบังเอิญ พี่หนุ่ม บ้านเก่าที่อยู่ซอย 11 ลูกของข้างบ้านเป็นแฟนกับเพื่อนสนิทตาล เขาก็มาหาเพื่อนเขาบ้าง พอได้จังหวะไปเที่ยวกันไหมไปดูหนังกัน พระเอกมาจีบกิตติศัพท์ไม่ธรรมดาอะไรที่ทำให้พี่ตาลเปิดใจไปกินข้าว ดูหนัง พี่ตาล พี่หนุ่มเขาเป็นคนเอาใจใส่พยายามเข้ามาหาเรามาคุยแสดงความมีน้ำใจหลายๆอย่าง บางทีเวลามีปัญหาแกก็คอยเป็นที่ปรึกษา พี่หนุ่มหยุดความเจ้าชู้ตัวเองได้ตอนไหน พี่หนุ่ม จริงๆน่าจะคล้ายๆพระเอกทุกคนสมัยหนึ่งหล่อเลือกได้ใครอยากเข้ามาคุย เราก็โดยส่วนตัวการใช้ชีวิตพี่คิดว่าถ้าไม่ได้แต่งงานพี่เต็มที่เลยนะ เยอะสุดกี่คน พี่หนุ่ม 4-5 คน เห็นบอกว่ารถไฟเคยชนกันด้วย พี่หนุ่มใช่ที่ผับแห่งหนึ่งชนกันสองขบวนแต่เป็นขบวนใหญ่ก็เลยหนีกลับบ้านเลยทำไมพี่มาหยุดที่พี่ตาลพี่หนุ่มพี่แฟนมาหลายคนรู้จักคนมาก็เยอะเราได้เห็นอะไรหลายอย่างคือหนึ่ง เขาเป็นคนค่อนข้างมั่นคงไม่แบรนด์เนมเขาเป็นคนตรงๆเหมือนผู้ชายหน่อยไม่วอกแวกตรวจดูแล้วบ้านช่องเขาก็โอเคแล้วก็การเรียนเขาเป็นเด็กดีแล้วพี่ตาลมั่นใจได้ยังไงว่าเขาหยุดแล้วพระเอกคนเข้าหาเยอะ พี่ตาลเวลา6 ปีนั่นแหละค่ะมันจะพิสูจน์เองคบกันแต่ผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยคุณพ่อพี่ตาลไม่ชอบพี่หนุ่ม พี่ตาลพ่อไม่ชอบคนในวงการพ่อไม่ชอบดาราสมัยก่อนผู้ใหญ่จะไม่ค่อยชอบคนทำงานอย่างนี้เขากลัวมาหลอกเราแล้วชื่อเสียงเขาด้วยเห็นว่ามันมีเหตุการณ์ที่หนักสำหรับพี่หนุ่มด้วยพี่หนุ่มตกลงแต่งงานกันเรียบร้อยเดี๋ยวจะให้พ่อกับแม่ไปขอพอวันไปขอพ่อตาเขาไม่คิดว่าจะมาจริงเขาก็ยังงงๆไม่ยอมลงพี่ตาลให้รอชั่วโมงหนึ่งไม่มารับด้วยให้นั่งรอพ่อก็เดินออกไปข้างนอกแล้วก็หายไปเลยคือไม่คุยเขาไม่อยากไม่ยอมไงพี่หนุ่มคือจะบอกว่ายังไงดีไปถึงบ้านแล้วพี่ก็เอาวะไปคุยแกก็นิ่งๆไม่ตอบคือลักษณะแบบนั้นแสดงว่ายอมรับไม่สามารถหาอะไรมาโต้แย้งได้พี่ตาลพี่เป็นลูกรักไงจะห่วงมากระยะเวลา6 ปีเจอกันบ้างไหมพี่ตาลเจอค่ะแต่ไม่บ่อยมากเจอกันเรื่อยๆว่างก็นัดกินข้าวกันพอไปขอแต่งงานเขาเงียบเราก็มัดมือชกเลย พี่หนุ่มแสดงว่าโอเคไงถ้าไม่ได้ก็บอกมาดิว่าไม่ได้อันนี้ไม่บอกเงียบๆแสดงว่าโอเคแล้วก็แต่งงานกันพี่หนุ่มพอแต่งงานพี่ก็ปลดทุกอย่างทุกคนก็ไม่เชื่อมึงจะได้เหรอดูถูกรถที่สอว่าจะเป็นจิ้งจอกสังคมแต่ก่อนที่มีรถสปอร์ตสีแดงขายมันเป็น family man แล้วห้ามขับรถสปอร์ตเสียดายแล้วหายากด้วยรุ่นนั้นแล้วเลิกสูบบุหรี่ตอนนั้นพูดไปเรื่อยแล้วแอบสูบเขาจับได้แต่มาเลิกได้จริงๆตอนมีลูกคนแรกเพราะว่าเขาไม่ยอมให้อุ้มเขากลัวเดี๋ยวนิโคตินซึมเข้าไปในตัวเด็กจะอุ้มทีนึงล้างมือจนเหี่ยวงั้นเลิกอายุห่าง10 ปีไม่ได้มีผลกับพวกพี่พี่ตาลใช่พี่หนุ่มเขาจะเป็นคนเปิดมองอะไรที่ไม่ได้เข้าข้างตัวเองแรกๆก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าด้วยวัยที่ห่างกันมากมันจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ความไม่แน่ใจเพราะเราเป็นพระเอกมาก่อนโชคโชนในวงการเขาก็ไม่เชื่อว่าจะทำได้จริงเหรอผมเลิกหมดเลยนะผับอะไรไม่เหยียบ30 กว่าปีแล้วตอนนี้ไปไม่เป็นแล้วด้วยเขาเที่ยวที่ไหนกันที่ไม่ไปเพราะมีเหตุการณ์กลับบ้านไม่ตรงเวลา พี่ตาลตอนนั้นมี07โชว์รู้สึกรายการจะอัดเสร็จประมาณ5 โมงแต่ว่า 4-5 ทุ่มทำไมยังไม่กลับบ้านพี่หนุ่มคุณดูสัญญาเป็นพยานให้ได้เพราะนั่งดื่มอยู่กับเขาเราตามไหมพี่ตาลพี่เป็นคนไม่ตามไม่โทรพี่มีความรู้สึกว่าเราโตกันแล้วเราไม่จำเป็นต้องมานั่งทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเองพี่ไม่ใช่ผู้หญิงแบบอยู่ไหนพี่ไม่ใช่แบบนั้นพี่รอแต่ไม่โทรพอกลับถึงบ้านพี่ตาลพี่ไม่คุยด้วยแต่เขาเมาไม่รู้เรื่องเช้ามาก็ลืมหมดแล้วเรื่องเงินในบ้านใครเป็นคนดูแลพี่ตาลพ่อทำงานด้วยรับเงินด้วยดูแลเงินตัวเองด้วยพี่หนุ่มจะมีค่าใช้จ่ายในบ้านหลักๆอยู่แล้วค่าเด็กค่าน้ำค่าไฟค่าไปโรงเรียนลูกค่ากับข้าวคือพี่เป็นพ่อบ้านที่จ่ายกับข้าวด้วยบ้านนี้จะหมดหลักๆคือเรื่องกิน